ลำนี้ส่งไปจังหวัดนครราชสีมานะครับ
สีเขียวเหนียวซับนะคะ
เดี๋ยวเขาหาว่า เอาเครื่องบินบินถอยหลัง เพราะว่าใหม่จริงๆอะเพิ่งประกอบเสร็จแล้วยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ test เครื่องเลย มา test ที่สนามเลย กลับสายอย่างเดียวครับถ้ามอเตอร์กลับหลัง แค่นี้เสร็จ เนี่ยเสียงเปลี่ยน
นี่นะคะใครถ้าใครเชื่อโหงวเฮ้งนะคะ นี่เลย จัดเลยค่ะ สีเขียวเหนียวซับจ้า
เดี๋ยวก็แจ่มเลย
นี่นะคะ ใครสั่งชุดพร้อมบินจากค่าย1RC นะคะ 1RC จะเป็นคนทดสอบบินให้หมด ทุกลำนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องบินจะตกนะคะ เพราะว่าในการจอดของช่างหนึ่งช่างหนึ่งจะรับกับมือโดยตรงค่ะ นี่
ผ่านไปเป็นลำที่สองครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะมีร่องรอยนะคะ
ลำนี้